เรื่องของนางงาม ผมเคยเรียนว่าในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองแล้วนะครับสหรัฐอเมริกาจะใช้คนในชาติเดียวกัน นะครับในในการต่อรองนางงามเป็นเครื่องมือสำคัญฮะโดยเฉพาะ Miss Universe จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการต่อรองจากอดีตตราบจนถึงปัจจุบัน ในประเทศไทยเราเคยได้นางงาม Miss Universe เหมือนกันนะครับแต่ต้องแลกด้วยอู่ตะเภานะครับอู่ตะเภา กลายเป็นนะครับสถานที่ที่เป็นฐานทัพของทหารอเมริกันเพื่อใช้ในการสู้แล้วก็ทำสงครามในสงครามเวียดนามนะครับจนไทยต้องเผชิญกับสงครามคอมมิวนิสต์ในเวลาต่อมาเพราะจีนไม่ยอมจัดกองกำลังที่ได้รับการสนับสนุนจากชาวเขาเผ่ามงนะครับบุกเข้าทำการยึดพื้นที่ต่างๆจนเป็นสงครามกลางเมืองบานปลายเป็นเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก และ หก ตุลา หนึ่งเก้า ในเวลาต่อมาก็มีคนเสียชีวิตกันเป็นจำนวนมาก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเรายังคงมุ่งประเด็นไปที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับและเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ภัยธรรมชาตินะครับที่กำลังเกิดขึ้นในหลายๆประเทศ เริ่มต้นงานวิเคราะห์นะครับจากปรากฏการณ์นะครับก็ปรากฏว่าบราซิลยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งทะลุ สี่จุดห้า แสนราย จำนวนผู้ติดเชื้อกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้ง นะครับตัวเลขการเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ของบราซิลนะครับพุ่งสูงขึ้น สี่แสนห้าหมื่น รายแล้วนะครับท่ามกลางปัญหาความล่าช้าในโครงการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า และผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าการแพร่ระบาดรุนแรง ของไวรัสระลอกใหม่กำลังคลืบคลานเข้ามานี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่อินเดียนะครับมีการพบผู้ติดเชื้อนะครับรายแรก ปรากฏว่ามีเชื้อราสีเหลืองนะครับในผู้ป่วยโควิดอันตรายกว่าเชื้อราสีดำด้วยซ้ำไป คนไข้รายหนึ่งนะครับที่กำลังฟื้นจากอาการโควิด สิบเก้า ในอินเดียถูกพบว่ามีอาการต่างๆของเชื้อราสีเหลืองสำนักข่าว เอ เอ็น ไอ รายงานอ้างคำสัมภาษณ์ของแพทย์ประจำโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ในรัฐอุตตรประเทศของอินเดียนะครับท่ามกลางรายงานข่าวว่าโรคใหม่นี้อันตรายกว่าเชื้อราดำซึ่งก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์อินเดียที่ พบว่ารุนแรงมากขึ้นในขณะที่คุณปู่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า รายแรกของอังกฤษ และลำดับต้นๆของโลกปรากฏว่าเกิดเสียชีวิต วิลเลียม เชคสเปียร์นะครับบุคคลรายแรกของสหราชอาณาจักรและเป็นระดับต้นๆของโลกที่เข้าทำการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่เสียชีวิตลงอย่างสงบ จากอาการป่วยที่ไม่เกี่ยวข้องกับวัคซีนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับด้วยวัย แปดสิบเอ็ด ปีตามรายงานของสื่อมวลชนเว็บไซต์ข่าวเบอร์ มิงแฮมไลน์รายงานว่าคุณปู่นะครับเชคสเปียร์เสียชีวิตนะครับในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาตามเวลาของประเทศไทย ที่โรงพยาบาลในโคเวนทรีนะครับโรงพยาบาลเดียวกับที่เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตามอาการของเขา ก็ไม่เป็นที่ชัดเจนว่าเสียชีวิตเพราะอะไรกันแน่ ในขณะที่อินเดียนะครับก็มีการรวบหมอ <coughs> ร่วมขบวนการนะครับขโมยวัคซีนโควิด สิบเก้า ขายให้กับตลาดมืด เจ้าที่อินเดียทำการจับกุมผู้ต้องสงสัยจำนวน สี่ รายนะครับตามคำกล่าวการกล่าวหาขโมยนะครับวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับที่จัดสรรไว้สำหรับผู้ต้องขัง ปรากฏว่านำมาวัคซีนเหล่านั้นไปขายให้แก่ประชาชนทั่วไปในตลาดมืด จากการเปิดเผยนะครับพบว่าผู้ต้องสงสัยนำวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ผลิตโดยจีนกว่า หนึ่งพัน โดสจาก โควต้าที่จัดสรรให้ผู้คุมขัง ในข้อเสนอขายแก่ผู้ซื้อในกรุงจาการ์ตาและเมืองเมดานในจังหวัดสุมาตรา ในราคาโดสละ สองหมื่นห้าพัน รูปีรูเปียหรือ สิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐหรือ ห้าร้อยสามสิบ บาทนะครับก็ปรากฏว่ามีลักษณะเช่นนี้การขาย ตลาดมืดขายวัคซีน นะครับลักลอบจากรัฐบาลเริ่มต้นในอินเดียไทยก็มีแนวโน้มลักษณะเดียวกันในขณะที่คลับ เปลื้องผ้าของสหรัฐอเมริกาก็มีการจัดสาวๆนะครับเต้นยั่วฟรีสำหรับคนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ คลับสำหรับผู้ใหญ่นะครับ Hustler Club ของเลลี่ฟลินเจ้าพ่อสื่อหนังโป๊ระดับตำนานของสหรัฐอเมริกามอบโปรโมชั่นพิเศษนะครับต้านโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่สุดเจ๋ง ช่วงสุดสัปดาห์เสนอสาวๆเต้นระบำเปลื้องผ้าโชว์แบบไม่มีค่าใช้จ่าย แก่คนที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า คลับระบำเปลื้องผ้าชื่อดังของลาสเวกัสแห่งนี้ นะครับถูกปรับเปลี่ยนเป็นคลินิกวัคซีนชั่วคราวในขณะที่เจ้าที่สาธารณสุขพยายามหาแนวโน้มในความโน้มน้าวให้ประชาชน มาฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ด้วยอุปสงค์ลดลงอย่างฮวบฮาบโปรโมชั่นของ Hustler Club จึงเป็นอีกหนึ่งในแนวทางที่สร้างสรรค์สำหรับแนวโน้มในการโน้มน้าวจูงใจของคนก็จะมีการเต้นระบำนะฮะให้ชมฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งในสหรัฐอเมริกา ในขณะที่นางงามพม่าปี สอง พันยี่สิบ ได้ลี้ภัยในสหรัฐอเมริกาเซ็นสัญญากับเอเจนซี่โมเดลลิ่งนิวยอร์กชื่อดัง เอเจนซี่ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าซูซานวินลาวินนะครับ มิสเมียนมาปี สองพันยี่สิบสอง ส่งสารนะครับบนเวทีประกวดได้สิทธิ์ลี้ภัยทางการเมืองในสหรัฐอเมริกาหลังกลุ่มชินคอมมูนิชั่นนะครับในอินเดียนาโพลิสให้ความช่วยเหลือเธอ และยังได้ให้สัญญาทำงานให้กับนางแบบนะครับบริษัทเอเจนซี่ในโมเดลลิ่งนะครับชื่อดังในนิวยอร์ก นะครับสื่อของสหรัฐรายงานว่าเธอ นะครับได้สิทธิลี้ภัยทางการเมืองในสหรัฐด้วยการช่วยเหลือจากองค์กรชินคอมมูนิตี้นะครับใน อินเดียนาโพลิสนะครับ <coughs> หลังจากที่เธอได้รับคำขู่คุกคามหมายจับ จากรัฐบาลพม่านะครับ เขาก็เป็นคนหนึ่งนะที่มีชื่อเสียงในเวทีนะครับของการประกวด นานาชาติต่อต้านการทำรัฐประหารเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์บนเวทีการประกวดเธอยังชูป้าย นะครับบนเวทีต่อต้านรัฐบาลทหารพม่านะครับสามารถคว้าชุดประจำชาติได้สำเร็จบนเวทีนางงามประจำปี สองพันยี่สิบ ในรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกา นะครับในขณะที่สิงคโปร์อนุมัติใช้เครื่อง นะครับตรวจโควิด สิบเก้า จากลมหายใจทราบผลภายในหนึ่งนาที หน่วยงานด้านสาธารณสุขของสิงคโปร์นะครับอนุมัติชั่วคราวให้มีการใช้เครื่องตรวจวัคซีนโควิด สิบเก้า ขอไปเตือนตรวจโควิด สิบเก้า นะ ลมหายใจ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาโดยบริษัทนะครับสตาร์ทอัพในประเทศและสามารถรู้ผลในเวลาหนึ่งนาที บริษัทสตาร์ทอัพในเครือมหาวิทยาลัยแห่งชาติของสิงคโปร์ นะครับระบุว่าทางหน่วยงานได้ประสานกับสาธารณสุขนะเพื่อทำการทดสอบเทคโนโลยีดังกล่าวบริเวณจุดผ่านแดน ระหว่างสิงคโปร์กับมาเลเซียทางนี้สาธารณสุขของสิงคโปร์ยังมีการตรวจคัดกรองนะครับการเข้าเมืองด้วยชุด แอนติเจนเพื่อ เชื้อหาเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นหลักแต่จะทำเครื่องตรวจลมหายใจนะครับไปใช้งานควบคู่กันด้วยอันนี้ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในสิงคโปร์ ในขณะที่ไต้หวันก็สะอึกอีกรอบหนึ่งปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาแบะท่าไม่รีบส่งวัคซีน ช่วย นะครับที่โควิด สิบเก้า ชี้ยอดยังต่ำมั่นใจเอาอยู่ นะครับ ผู้อำนวยการสถาบันอเมริกันในไต้หวันนะครับซึ่งทำหน้าที่คล้ายส, สถานทูตสหรัฐอเมริกา ในทางพฤตินัยนะครับไม่รีบร้อนจะส่งวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ไปช่วยเหลือไทเปนะครับเนื่องจากยอดผู้ติดเชื้อรายวันยังต่ำมากนะครับแต่ทั้งสองฝ่ายยังอยู่ระหว่างการพูดคุยในประเด็นที่เกิดขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์เราคงเห็น สองสาม ประเด็นนะฮะสิ่งที่เห็นขณะนี้สหรัฐอเมริกากำลังเร่งให้มีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แต่ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังคง เป็นอันดับหนึ่งของโลกมีผู้ติดเชื้อมากกว่า สองหมื่นสองพัน รายต่อวันนะครับการเสียชีวิตนั้นแน่นอนมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกมากกว่า หกแสน คนมากกว่าอินเดียที่น่ากลัวในขณะนี้ อินเดียก็ปรากฏว่ามีสายพันธุ์สีเหลืองมีจุดสีเหลืองโผล่ขึ้นมาในปอดผู้ป่วยนะครับที่รุนแรงกว่าสีดำในอินเดียยังพบว่ามีการขายวัคซีนในตลาดมืดและก็หมอเข้าไปเกี่ยวข้องในครั้งนี้นะครับนั่นหมายความว่าย่อมจะต้องมีการจับกุมดำเนินคดีกับกลุ่มผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด นะครับเรื่องของประเด็นทางการเมืองนะฮะสหรัฐอเมริกาอย่างที่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับการประกวดนางงาม <coughs> นะครับโดยเฉพาะ Miss Universe เนี่ยทุกครั้งสหรัฐอเมริกาจะมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองและคราวนี้ก็เป็นอีกรอบหนึ่งนะครับที่สหรัฐอเมริกาให้การช่วยเหลือ นะครับนางงามพม่าที่ถูกออกหมายจับโดยให้ทำการลี้ภัยและให้งานทำด้วย เพื่อเป็นเครื่องมือในการต่อรองและเป็นฝ่ายต่อต้าน นะครับทางพม่า นะครับในการรัฐประหารเพื่อบีบให้ได้ นะครับในสิ่งที่ตนเองต้องการ ในเชิงงานสังเคราะห์มีประเด็นที่น่าสนใจเป็นสองประเด็น นะครับเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็เรื่องของนางงามเรื่องของนางงาม ผมเคยเรียนว่าในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองแล้วนะครับสหรัฐอเมริกาจะใช้คนในชาติเดียวกัน นะครับในในการต่อรองนางงามเป็นเครื่องมือสำคัญฮะโดยเฉพาะ Miss Universe จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการต่อรองจากอดีตตราบจนถึงปัจจุบัน ในประเทศไทยเราเคยได้นางงาม Miss Universe เหมือนกันนะครับแต่ต้องแลกด้วยอู่ตะเภา นะครับอู่ตะเภา กลายเป็นนะครับสถานที่ที่เป็นฐานทัพของทหารอเมริกันเพื่อใช้ในการสู้แล้วก็ทำสงครามในสงครามเวียดนามนะครับจนไทยต้องเผชิญกับสงครามคอมมิวนิสต์ในเวลาต่อมาเพราะจีนไม่ยอมจัดกองกำลังที่ได้รับการสนับสนุนจากชาวเขาเผ่าม้งนะครับบุกเข้าทำการยึดพื้นที่ต่างๆจนเป็นสงครามกลางเมืองบานปลายเป็นเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สิบหก และ หก ตุลา สิบเก้า ในเวลาต่อมาก็มีคนเสียชีวิตกันเป็นจำนวนมาก นะครับจากกรณีการให้รางวัล Miss Universe หรือนางงามอู่ตะเภาในอดีตที่ผ่านมา ในรอบนี้นะครับก็ปรากฏว่ามีการให้รางวัลกับบราซิลแล้วก็ให้รางวัลเครื่องแต่งกาย นะครับกับพม่าสุดท้ายสหรัฐอเมริกาให้การลี้ภัยนางงามพม่า นะครับและที่สำคัญให้งานทำด้วยนั่นหมายความว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไม่ต้องบอกก็รู้ฮะ การให้ครั้งนี้ไม่ใช่ให้ฟรีๆฮะนางงามคนนี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการกดดันทหารพม่า นะครับล่าสุดมินอองไลน์ผู้นำสูงสุดในการรัฐประหารนะครับก็ประกาศบอกว่าประชาธิปไตยจะกลับคืนมาจากนี้เป็นเวลาหนึ่งปี นะครับที่ผ่านมามีการสังหาร ผู้ที่ต่อต้านรัฐบาลทหารไปแล้วไปมากกว่าแปดร้อยรายและในขณะนี้ปรากฏว่ามีคนลี้ภัยจากพม่าพยายามออกมายังประเทศไทย นะครับมาแล้วจำนวนมากบางส่วนอยู่ในศูนย์ลี้ภัยบางส่วนหลบหนีลักลอบเข้ามาทำงานในประเทศไทยจนเป็นที่มาของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในระลอกที่สองจะเริ่มต้นในวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับการเพิ่มขึ้นครั้งนี้จุดที่น่าเป็นห่วงนะครับก็คือ แรงงานต่างด้าวและเด็กนะผมย้ำนะแรงงานต่างด้าวและเด็กในส่วนของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องเตรียมให้พร้อม ว่าล่าสุดรายงานพบว่ามีปืนหายตอนนี้เจ้าที่กำลังทำการตรวจสอบค้นหาว่าปืนที่หายหายไปอยู่ที่ไหนหายไปถึงกว่าแปดสิบกระบอกนะครับซึ่งเป็นการตรวจไม่ใช่หายทีเดียวนะครับค่อยๆทยอยหายค่อยๆทยอยหายเขากำลังตรวจสอบว่าหายไปไหนมีการลักลอบเอาไปอย่างไรบ้าง นะครับ <coughs> ซึ่งมีการตรวจสอบอย่างเป็นทางการแล้ว นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือในอินเดียเนี่ยในอินเดียมีการลักลอบวัคซีนขายในตลาดมืดนะครับเพื่อขายให้กับกลุ่มไฮโซในอินเดียต้องการวัคซีนกันอย่างมากผมเรียนย้ำหุ้นส่วนนะครับในประเทศไทยนะครับมีกลุ่มหมอบางกลุ่มก็พยายามจะทำลักษณะดังกล่าวมีการเสนอเงินในราคาสูงให้กับต่างชาตินะครับเพื่อที่จะขายวัคซีนในตลาดมืด นะครับโดยเอาวัคซีนที่รัฐบาลแจกให้ฟรีไปขอโควต้าจากรัฐบาลแจกให้ฟรีจากนั้น นะครับแล้วก็จะเอามาขายต่างชาติล่าสุดนะ จู่ๆโรงพยาบาลเอกชนนะพอรู้ว่าเจ้าที่สืบสวนเรื่องนี้ก็มีการยกเลิกมีคนตั้งคำถามว่าทำไมเอกชนทำการยกเลิก นะครับวัคซีนที่จะฉีดให้ฟรีอย่างกระทันหันเพราะมีการสืบสวนแล้วทราบว่าจะมีการเอาวัคซีนไปขายสู่ตลาดมืดนะในบาง เขาเรียกว่าบางโรงพยาบาลของเอกชน เรื่องนี้ยังคงจะเป็นปัญหาใหญ่ในประเทศไทยก็มีผู้ต้องการที่จะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนมากในอินเดียก็เช่นกัน นะครับเรื่องนี้รัฐบาลต้องจับตามองให้ดีฮะเหตุการณ์กรณีการขาย วัคซีนใต้ดินเนี่ยนะครับเอาไปขายในตลาดใต้ดินเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงฮะ เพราะว่าตอนนี้ต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยกำลังต้องการ แต่ประเทศจีนเนี่ยมีเงื่อนไขนะครับเอาวัคซีนของจีนมาก็ต้องฉีดให้คนจีนที่อยู่ในประเทศไทยก่อนแต่ในประเทศอื่นๆนั้นยังไม่มีเงื่อนไขลักษณะเช่นนี้ยกตัวอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาและอังกฤษที่ผลิต วัคซีนโควิด สิบเก้า ได้แล้วเป็นต้น นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หลายหลายคน แยกว่าเรายังไม่ท้อ ไอเราเจอแค่นี้นี่มันไม่เท่าไร
มีคนลำบากกว่าเรา ยังเอาชนะได้ แล้วเราจะยอมแพ้ง่ายๆได้อย่างไร
เรา รู้ดี ยอมเหนื่อยไปเพื่อใคร พลัง ที่ทุ่มเทให้ยังเหลือเท่าไร
แม้วันนี้ยัง ไม่ได้ดังตั้งใจ แต่เรายังมีลมหายใจอยู่ ไม่ยอม
ขอตั้งปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกันอดทนไว้ ปณิธาน ฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้
ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกัน
วัน เวลา โอกาสคนต่างกัน แต่ใจ ที่มุ่งมั่น จะพาเราก้าวไป
ต้องกล้าคิดกล้าทำต้องกล้าตัดสินใจ วิกฤตเป็นโอกาสให้ฟื้นสู้ได้
ขอตั้งปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกันอดทนไว้ ปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกัน ปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกัน